สุขสบายดีสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เขามาเบิ่งมาส้มส่องป้าเม้า สำบายดีเนาะตอน ค่ำมืดแหละพี่น้อง มาพบมาพอกับป้าเม้าคือเก่าคือเดิม ขอขอบคุณทุกคนเนาะขอขอบคุณขอบใจหลายๆที่เขาเบิ่งเขาส้มเด้อ แล้วก็ให้กำลังใจตลอดมาเนาะ ก็ขอบพระคุณ ท่านผู้ใหญ่เนาะ ที่ซอยเลือดตลอดมา ตอนนี้ป้าเม้าอยู่เฮือนบ่แพงพี่น้อง สิมาเฮ็ดอาหารให้หนุ่มโสดกินโอ้ยเขาใส่อันให้งานผู้เฒ่ามื้อนี้ค่ะ อันเขาคันเขาใส่เลยเอิ้นตัวเองเป็นผู้เฒ่า คันเวลาอยากไปนำเขาน่ะ เอิ้นตัวเองเป็นผู้สาว ว่าผู้เฒ่าบ่ได้เขาสิบ่ให้ไปนำ ดังไพ่ก่อนเด้อ สาวแพงได้ปลามา บ่แพงเพิ่น ให้เอาปลามาปิ้งเอาปลานำอะไรใจดี จักเพิ่นจักเพิ่นซื้อซอยบ่หรืออีหยังป้าเม้าก็บ่จักพี่น้องเอ้ย ป้าเม้าบ่จักป้าเม้ามีมีอัน หน้าที่ว่ามาดังไฟ ดังไฟสิเตรียมปิ้งปลาว่าซั่น ดังไฟสิร้อนอยู่บ่เด้ เอามือจกโลด อืม เป็นอะไรเนาะ ขั้นขีบมันบ่ทันใจเอามือจกดีกว่า เดี๋ยวจึงไปล้างเอา อืม <laughs> ถ่าน ถ่าน ถ่านกับเผาเองเนี่ยอ้วน นี่อ้วนเผาเอง โอ้โอ้ อุ้ยไฟไหม้มือไฟลวกมือพี่น้อง โอ้โหโอ้โหโอ้ อืม จะเห็นได้บุ เตาเดียวมันสิบ่ทันใจติดสองเลย อืม ติดสองเตาไปเลย เตาเพิ่นก็มีสามผู้ใด ว้าทุ ผักอันนี้ยังวะ ป้าเมามาแต่บ้านแม่น้องลิงบ่บ่ทันฮอดเฮือนซับ มาแหว่บ่แพง มาแหว่บ่แพงเลยสาวแพงว่าสิเอาปลามาปิ้งว่าซะ ว้ายบ่เมื่อแล้วเนาะ โอ้โห บ่เมาก็บ่เมื่อแล้ว ต้องถ่ากินปิ้งปลาก่อนเลยเนาะ อุ้ย อือหือ อือ เออเออ อุ้ย ร้อนร้อนร้อน อืม เป็นจังได มีหีบมีอย่างอันนอบ่าย หนึ่งสองโอ้ยพอดีเลย เหมาะเจาะ อืม สองเตาแล้ว มึงตรวจมึงไม่หีบก็เด้อพี่น้อง หนึ่งสอง มีหีบใหญ่อ้วนมีสองอัน ไม่คันมีสามก็สิ ดังหอดสามเต่ามันจังสิทันกินมันหิวข้าวเลยเด้พี่น้องเอ้ย มันเดือดเติบเลย นางถาสาวแพงจนเมื่อยก็บอกมาจากเถื่อย่านผีว่าสะ ย่านผีอันอยู่ในครัวกันว่ะ โอ้ยอีผีบ้าผีนะเซปสิมาหลอกว่ะ หาลายว่า เฮ้ยถาจนหิวข้าวหิวปลาพก อาพี่น้องเอ้ย หนุ่มโสดเห็นแล้ว มันเข้าเห็ดยังวะ อืม ยามเห็ดเวียกเนาะพี่น้องเนาะ จนบ่มีเวลาปาดเฮือน บ่แพงก็ได้ มากุ้งแล้วก็มากระถิน
มันอยู่ใส่เนาะ
แล้วเปิดไฟให้ให้เอื้อมากระถินขางเฮือนนั่นเด้ แม่
เปิดไฟได้ป่ะแล้วจะตลาดบ่
ไฟในขางเฮือนในศอกนะมันมีสวิตช์อยู่ในนอกอะไร มันมีปลั๊กไฟอยู่นี่ปลั๊กอันนี้เอื้อติดไว้อยู่ ไฟในนอกอะไร เปิดไฟซะก่อนมันจึงจะเห็นต้นหมากกระถินในหน้าเฮือนมัน กล่องเอาโลดต้นสูงๆน่ะ ถึงต้นหมากทินอยู่ดอก ให้เบาแซงเขาเมื่อเอามาโคงมาตำ กินกับปิ่งปลากินข้าวซุ่มกัน โอ้ย ปิ้งปลาแบบโบราณพี่น้องใส่แต่เกลือ ใส่แต่เกลือก็พอเนาะบ่ต้องใส่หลายอย่าง โอ้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊กโอ้ย นี่ เป่าเป่ากับตันว่าอย่าให้มันไหม้ก่อนสุกเด้อว่าจ้ะ จักแหล่เนาะ แล้วมันสิเป็นแบบได้แหละ บ่เคยปิ้งปลาตัวใหญ่ปานนี้จักเถื่อ นี่ ปลากันเนี่ยมีอีกมาหีบเล็กหนึ่งพอดีเลย สิได้เนาะบ้าน สิได้เนาะสิสำเร็จเนาะ บ่อยากบ่อยากมากอันไม่หีบเจแดงอย่ามัน เจนอ้วนอย่ามันพัง อย่ามันเพ เบิ่ง ป้าเมาสิเอาไม้เสียบเนาะ อยากให้มันแล้วอันไปพร้อมๆกัน นี่ เอาไม้เสียบ วางใส่เล็กเลย นี่ <laughs> เป็นได้เวอร์บ่พี่น้อง แต่สิได้ซุปพร้อมกันเนาะ แต่สิได้กินไว นี่ อืมเรียบร้อย อุ้ยหอมเลยพี่น้องหอมแล้ว เริ่มหอมเลยพี่น้องหอมหอม พุดบ่าวแสง บ่มาหุงมาแล้ว เตรียมซอกมาหุงกันเนาะแล้วก็เฝ้าปิ้งปลาไปนำ มื้อนี้ อาสาสมัครเขาครัว สิเฮ็ดกับข้าวแห้ง ทีมงานโสดกิน ใส่งาน ใส่งานข่อยค่ะ สาวเพลงกันนั่งอยู่หน้าบ้าน ย่างมาเบิ่งวงได้นี่คือมาขักแทว่าสั่น มาต่อ เมนูที่สองเนาะพี่น้อง ซับมะคุง ตอนนี้มันกา เลิกตึกเด้อเด้อพี่น้องเด้อ หิวเนาะ ปิ้งกับปิ้งที่สามเตาโลด หืม ที่เงียบๆแบบนี้บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเบากับกับเบาแพงยังไปเยื้อง ไปเยื้องนกเยื้องที่สั่งเพิ่นแล้ว หืม โตน กะอย่าเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ผู้แขวดีๆอยู่ดอกเนาะ <laughs> ซ้ำซ่าเหยียบ <laughs> อย่างนี้เขาสิว่าเอามีดซับบ่หรือเอาอัน หรือเอาอัน ขวัญซับเขาสิว่าแหละ ตอนหุง โอ้ยหอมปีกปลาเด้น้ำลายก็ไหลบัดนี้ น้ำลายแตก หอมหุยหุยมาใส่ดัง
อะไรหอมหุยหุย
ว้าย
หอมหุยหุย
สาวเพลงเธอไม่เธอไม่มาดูฉันเลยอ่ะให้ฉันทำคนเดียว
สบายดีพี่น้อง
<laughs>
ตั้งกล่องคือกลมแท้สบายดี
อ้าวเจ้ากับตัวใหญ่เนาะข่อยกับตัวน้อย
ขอยบ่กินตามมาหุงขอยกินตามมาแกง
แล้วแต่เจ้าเด้อ
ขอยซื้อไว้อาทิตย์หนึ่งเลย ซื้อหาหน่วยเหลือหน่วยเดียว
แล้วแต่เจ้า ข่อยบ่อยากตำหมักแตง อืม มันคงคือกรอบแล้วสุดยอดสุดยอด พริกปิ้งปลาดูซะแพง
ที่ตามเบิดกาบมันนี่แหละ
คลิปนี้ก็ ป้าเมาสิขอจบสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งตอนป้าเมาเฮ็ด พอมันยาวมาแล้วเนาะ ขอขอบพระคุณทุกคนที่เขาเบิ่งเขาส้มเด้อ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญผู้ใหญ่ใจดีที่คอยสนับสนุนและก็สุขอยู่ตลอดมาเนาะ แล้วก็ซอยเหลือทีมคนในทีมงานเฮาทุกคนเมตตาทุกคนเนาะ ขอให้บุญคำนำสู้ขอให้ร่ำให้รวยประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้มีแต่ความราบรื่นแล้วก็เจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองเนาะพี่น้องเนาะพอกันคลิปหน้าสำบายดีสำบายดี